สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะไม่ได้เจอกันตั้งนานต้องโดนตว,วันนี้ยายเอาบังเอิญว่าไปได้บักกล้วยดํามาจา้ะกล้วยดํากล้วยฝรั่งดําดํด,ดไม่ใช่หรือว่ากล้วยนี้โกดํ้มดาค่ะพี่น้องแต่ว่าข้างในสภาพมันยังดีอยู่เลยก็เลยเก็บมาเอามาเอา้ฝรั่งเขาว่าจะทิ้งก็เลยเอามาซะ ว่าจะมาทําเมนูอะไรดีทํากล้วยเชื่อมหรอคะหรือว่าว่าจะทําไปไอ้นั่นดีกว่าเนาะเค้กกล้วยหอมเนาะเดี๋ยววันนี้จะลองทําเค้กกล้วยหอมดูนะคะแกะดูข้างในเนื้อข้างในยังสวยๆอยู่เลยพี่น้องเหมาะครับเอามาทําเค้กเป็นอย่างมากเลยดูเนื้อยังสวย ยังสวยอยู่เลยจ้ะเดี๋ยวเราจะทําเค้กกันเนาะอย่ามาติดตามนะคะท่านผู้ชมขาวัสดุในการทําเค้คกกล้วยหอมเราก็มีนะคะมีเนยมีอันนี้คือผงใบไบคาร์บอเนตแล้วก็มีผงฟูจ้ะนี่คือผงฟูแล้วก็น้ําตาล แล้วก็แป้งแป้งสาลีแล้วก็กล้วยหอมสุกหามสองใบอันนี้เราจะามารวมกันเดี๋ยวมาค่อยดูวิธีการทำนะคะมีไข่สองฟองด้วยจ้าไข่สองฟองอันนี้เราก็จะละลายเนยเนยเจ็ดสิบห้ากรัม ี่เขาก็จะมีบอกนะคะเนยไม่ต้องไปช่างเขาจะมีการบอกนะคะเนยเนี่ย50กรัม100กรัมเนี่ยเขาจะมีบอกทุกช่วง50 g. นี่ค่ะดูนี่ค่ะเนี่ย50กรัม50กรัม50กรัมนะคะวิธีการใช้แล้วก็ตัดตามที่เขาบอกไว้เลยสบายง่ายๆนะคะ ่่เราต้องการแค่75กรัมแล้วก็เอาประมาณึ่งนึงประมาณนี้เลยเดบด้กรมได้แล้วเดี๋ยวไปละลายัน ด้ระบายเนยเรียบร้อยก็เทลง โดัโงำป,ปิดปื้เลยพี่น้องอยังไงจ๊ะ<ก>เห็นไหมน่ากินไหมจ๊ะเดี๋ยวเราปล่อยมันแห้งแล้วเราจะมาเฉือนให้ดูเราจะมาปาดดูข้างในว่ามันเป็นยังไงทำไมมัน Rồi nim đem bình. Bây giờ mình đang Yeah.